ASUS TUF Dash F15 ครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เองเนี่ยถูกจัดเป็นรุ่นน้องเล็กที่สุดนะครับในสเปคที่ทั้งใหม่แล้วก็ทั้งแรง ภายใต้ราคา 29,990 บาทนะครับ รหัสของรุ่นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วกัน เดี๋ยวจะสับสนแล้วก็เลือกไม่ถูกนะครับ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นเนี่ยมีอยู่ 2 เรื่อง CPU ที่ใส่มาเนี่ยจะถูกใจแฟนคลับของ Intel มากๆ Tiger Lake Gen 11 Core i5 รหัส 11300H บวกกับการ์ดจอที่นับว่าใหม่ในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับ นั่นก็คือ Nvidia GeForce RTX 3050 Ti GDDR6 4 GB ด้วยกัน สเปคนี้เองเนี่ยจะเหมาะทั้งเล่นเกม แล้วก็ทำงานฟังเพลงบันเทิงอะไรก็ว่ากันไป คลิปนี้เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อน เฮ้ยทำไมหน้าตามันคุ้นจังเลย จริงๆ iNewch เนี่ยเคยรีวิว ASUS TUF ที่เป็นตระกูล A มาก่อน แล้วคลิปนี้เป็นตระกูล F ต่างกันอย่างไร ดูแบบเผินๆเลยก็คือในเรื่องของ CPU ครับ ตระกูล A จะให้ AMD มา ตระกูล F จะให้เป็น Intel มานั่นเองนะครับ ในเรื่องของสีสันนั้นยังคงเหมือนเดิมครับ เลือกไม่ได้ จะมีเพียงแค่ Eclipse Grey ที่เป็นสีประมาณนี้นะครับ มันดูบึกบึนดี มันดูเท่ดี ในส่วนของฝาหลังเนี่ย ก็จะมีการเขียนตัวหนังสือเบลเลอร์บล่าเลย TUF มาให้แบบนี้รวมถึงมีไอคอนอยู่ที่ด้านบนนะครับ ข้อพับของหน้าจอนะครับ ก็จะมีความว้าแหว่งประมาณหนึ่ง ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของพอร์ตกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายเวลาเราเปิดหน้าจอขึ้นมาก่อน ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยก็มีขนาดประมาณนี้พอๆกับ 1 ฝ่ามือเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 180 วัตต์นะครับ และพอร์ตถัดมาที่เราควรจะรู้นั่นก็คือ RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN คนทำงานใช้ได้คนเล่นเกมก็ใช้ดีใช่ไหมครับ ใครไม่สะดวกเดินสายใช้ผ่าน Wi-Fi 6 รุ่นนี้ก็รองรับเหมือนกัน พอร์ตต่อไปจะเป็น HDMI Type A นะครับ ต่อจอแยกต่อโปรเจคเตอร์อะไรว่ากันไปทำได้หมดเลย แล้วก็ด้านข้างกันนะครับก็จะเป็น USB ที่เป็น Super Speed 3.2 Gen 1 ที่เป็น Type A 1 พอร์ต แล้วก็ข้างๆกันเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่ Exclusive มากที่สุด Thunderbolt เวอร์ชัน4 เรียบร้อยเลยนะครับ รองรับการส่งผ่านข้อมูลที่เร็วคงที่ราวๆ 40 กิกะบิตต่อวินาที โคตรเร็วนะครับทำได้ดีกว่า USB Type C ปกติทั่วๆไปอีกอะรองรับการชาร์จไฟเข้าเครื่องได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องตั้งคำถามคือ ในกล่องนั้นจะไม่ได้มีอะแดปเตอร์ที่เป็นการชาร์จผ่าน Type C มาให้นะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้เทคโนโลยีนี้ คุณต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เอาเอง แล้วก็ไอพอร์ตนี้เองเนี่ยรองรับการต่อจอแยกด้วย รองรับ Docking Thunderbolt เหมือนกันเนี่ยอีก 4 พอร์ต ปิดท้ายด้วยสามารถใช้อุปกรณ์ร่วมกับพวก Type C Power Delivery ได้ปกติทั่วๆไป ไม่ได้มีข้อจำกัด พอร์ตสุดท้ายในฝั่งซ้าย นั่นก็คือรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรรองรับการต่อไมโครโฟน แล้วก็ต่อหูฟังในพอร์ตเดียวนะครับทำได้ 2 ความสามารถเลย เรามาดูกันที่พอร์ตทางด้านฝั่งขวามือกันบ้าง โอ้โห ฝั่งนี้โล่งเตียนเลยครับ มีเพียงแค่ USB Type A ที่เป็น Super Speed เหมือนกันนะครับ 3.2 Gen 1 จำนวน 2 ช่องด้วยกัน หมดแล้วไม่ได้มีcard reader ไม่ได้มีรูอะไรให้เสียบเพิ่มเติม ไปดูในฝั่งด้านหลังของตัวเครื่องกันบ้างครับ มีหลาย ๆ ส่วนนะครับที่อยากจะโม้ให้ฟังแล้วมันก็เป็นเทคโนโลยีที่โคตรจะดีด้วยนะครับ เริ่มด้วยในเรื่องของระบบระบายความร้อนกันก่อนเลยดีกว่า ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยพัดลมทางด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็มีรูระบายอากาศอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างเครื่องอีก 2 จุดนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องอีก 2 จุดแบบนี้ นั่นเท่ากับว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามีลมเป่าร้อนๆตอนที่เราจับเมาส์อยู่บ้างนะครับ มันจะมีท่อส่งความร้อนเนี่ยจำนวน 5 เส้นด้วยกัน ลากผ่านในส่วนของ CPU เอย GPU เอยณขณะที่มีการประมวลผลสูงๆแล้ว ตัวเครื่องจะไม่ร้อนกว่า 80 องศาครับ เสียงรบกวนจากพัดลมล่ะ มันดังมากแค่ไหน หากว่าคุณนะครับไม่ได้ต่อการชาร์จ แล้วคุณใช้ประมวลผลหนักๆเนี่ยเสียงพัดลมมันไม่ได้ดังมาก เพราะว่ามันจะถูกจำกัดอยู่ใน performance mode นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเสียบสายชาร์จ มันจะถูกเด้งไปยัง turbo mode เมื่อนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนั่งตัดต่ออยู่หรือว่าคุณเล่นเกมอยู่ มันจะปรับรอบพัดลมให้เร็วที่สุดเลยเร็วแบบเร็วจัดๆเลย เมื่อนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มได้ยินเสียงรบกวนแล้วครับ ซึ่งเสียงรบกวนของเขาเนี่ยจะมีความดังอยู่ที่ประมาณสัก 45 เดซิเบลเห็นจะได้ แล้วย่านความถี่ที่พัดลมมันดังออกมาเนี่ยมันจะแหลมๆสูงๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ารำคาญอะไรง่ายๆเนี่ยคือมันฟี อยู่อย่างนั้น <laughs> ส่วนถัดมานะครับเราจะเห็นว่าด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีรูสำหรับลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีเสียง DTS X Ultra มาให้นะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้จะส่งผลให้ความดังเสียงเนี่ยมันดังขึ้น 1.8 เท่า แล้วก็เสียงเบสหรือว่าเสียงทุ้มเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิม 2.7 เท่า ถ้าพูดตามสเปคเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับเอางี้เรามาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวกันบ้างดีกว่านะครับในเรื่องย่านเสียงเนี่ยผมแบ่งออกมาเป็น 3 ย่านง่ายๆนะครับก็คือเริ่มจากเสียงทุ้มที่เป็นเสียงเบสก่อน หากว่าคุณเนี่ยฟังเพลงพวกฮิปฮอปนะครับ R&B เอย dubstep เอยหรือว่าเพลงที่มันใส่เบสสังเคราะห์เข้ามาเยอะๆเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงเหล่านี้ชัด มากๆ ให้ความสะเทือนโต๊ะเนี่ยประมาณนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณวางข้อมืออยู่เล่นเกมอยู่มันก็จะตึมตำตึมตำอูอูอูโอ้มันดี ไม่รู้สึกว่าเสียงแตกเวลาเราเปิดดังสุดด้วย โอ้เจ๋งดีถ้าเกิดว่าใครใช้ฟังเพลงประมาณนี้ แต่ว่าพอมาดูย่านเสียงกลางหากคุณฟังเพลงทั่วๆไปเลยนะ อย่างพวกแบบกอดเสาเถียงรถแห่เพลงป๊อปเพลงล็อก หรือว่าดูรายการ YouTube ทั่วๆไปเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าหูเสียงที่มันเป็นเสียงคนพูด เสียงนักร้องเสียงกีตาร์อะไรประมาณนี้มันจะชัดเจนมากๆ มันจะโดดเด่นออกมาเลย และมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยได้ยินข้อมูลที่เขาพูดออกมาแบบชัดถ้อยชัดคำไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับซึ่งเสียงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ถูกย่านความถี่ใกล้เคียงมาเบียดเบียนด้วยนะครับ
น้ำตาตกลงโจกจากโปกมันจังสิพอพอสิขาดคนจึงมึง ให้ตายไปจากใจเครียดในคักกักเบิดเหล่าที่ว่าจะใครก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเทือ โอ้ย
ปิดท้ายด้วยย่านเสียงสุดท้ายคือเสียงแหลมครับย่านเสียงนี้เนี่ยก็จะมีความสำคัญควบคู่กับย่านเสียงกลางเมื่อกี้เลยนะครับเสียงแหลมไม่บาดหูครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหายสำหรับการฟังเพลงอรรถรสในการฟังเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าสรุป3ย่านเสียงตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรล่ะผมรู้สึกว่าถ้าเราใช้งานทั่วๆไปเลยนะครับเสียงพูดคุยเนี่ยจะเด่นชัดมากที่สุดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ทำงานเป็นหลักใช่ไหมเล่นเกมเนี่ยรองลงมานะครับส่วนฟังเพลงเนี่ยน้อยมากๆเลยเพราะว่าเราก็คงจะฟังจากหูฟังบลูทูธกันหรือว่ามีลำโพงดีๆกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการประชุมล่ะมันจะ
5,000 ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการซื้อ ROG Phone 3 มารีวิวนะครับถามว่าทำไมต้องซื้อเพราะว่าเครื่องนี้ผมยืมจาก ASUS มานะครับแล้วผมต้องคิดเงินเยอะคิดเยอะ
work ที่สุดเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ฟังเจ้านายบ่นแบบรู้เรื่องแล้วก็ไม่อุดอู้ด้วยอันนี้เป็นข้อดีป่ะเนี่ยฟังเจ้านายบ่นมาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยเขาจะให้มา76 วัตต์ per hour นะครับแบ่งออกมาเป็น2ฝั่งก่อนคือฝั่งการทำงานนะครับเราไม่ได้ใช้การประมวลผลแบบสูงๆเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ได้ 8-10 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มที่จะใช้เล่นเกมเมื่อไหร่เนี่ยการประมวลผลสูงๆแบบนั้นเนี่ยจะทำให้แบต 100% ใช้เล่นเกมได้อยู่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงเนี่ยเห็นจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทดสอบให้เห็นแบบตาเนื้อเลยเนี่ยแบตที่เหลือ 20 นาทีสุดท้ายเนี่ยจะเล่นเกมแบบปรับสุดได้ประมาณ 20 นาที ก็คือ 1 นาที 1% อะไรก็ว่ากันไปนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะเล่นเกมเหล่านั้นได้แบบจริงๆหรอกเมื่อไหร่ที่แบตมันเหลือน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งปรับให้ CPU และ GPU เนี่ยมันค่อยด้อยค่าไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะทำให้เกมกระตุกจนมันเล่นไม่ได้อะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จไฟจาก 0% ไป 100% ใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ เราทดสอบในโหมดแบบประหยัดพลังงานนะครับจาก 0 ไป 100% ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมง 40 นาที การชาร์จของเขามันเร็วมาก ๆ เลยทีเดียว เทียบเท่ากับโทรศัพท์ในยุคนี้แล้วอะชาร์จแป๊บเดียวเดี๋ยวเต็มแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องของการอัปเกรดนิดนึงแล้วกันนะครับ เรายังอยู่ที่ฝาหลังอยู่นะ เมื่อคุณเนี่ยถอดน็อตทุกตัวตรงนี้ออกหมดเลยเนี่ย ด้านในเนี่ยเขาจะมีการใส่ SSD ที่เป็น M.2 PCIe 3.0 มาให้คุณอยู่แล้วจำนวน 512 กิก ในเรื่องของความเร็วในการอ่านเนี่ยทำได้สูงกว่า 3,415 เมกนะครับ แล้วก็ในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2,963 เมกต่อวินาที และมันยังเหลือช่องที่เราสามารถใส่ SSD ที่เป็น M.2 ได้อีก 1 ช่อง นั่นแปลว่าคุณสามารถอัปเกรดได้ด้วยตัวเองเลยครับ เฮ้ย ของดีให้มาแล้ว 1 เซตนี่ยังไม่พอเหรอ อัพได้อีกกว่านี้เหรอ ในราคา 29,000เนี่ยนะ มันตอบโจทย์ดีอะวัสดุที่เขาใช้ทั้งหมดมันเป็นโลหะ ซึ่งมันจะหนาอยู่ประมาณ2เซนติเมตรเห็นจะได้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็เลข 2 เหมือนกันครับ 2 กิโลกรัม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบกไปทำงาน ผมรู้สึกว่ามันก็มีน้ำหนักที่เยอะประมาณนึงอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ซีเรียส คุณใส่กระเป๋าไป คุณจะไปไหนอันนี้ก็แล้วแต่เลย เอาล่ะ เราจะมาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ป๊าบ โอ้โห สิ่งแรกที่เราจะเห็นอย่างชัดเจนนั่นก็คือในเรื่องของ Layout Keyboard กันก่อนเลยดีกว่า รุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้เป็นรูปแบบ Full Size ที่จะมีnumpad อยู่ด้านข้าง ก็จะเป็นลักษณะทั่วๆไป ไอตัวปุ่มที่เรามักจะใช้เล่นเกมกันบ่อยๆ อย่าง A W S D อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปแบบพิเศษให้ไฟด้านหลังเนี่ยมันทะลุผ่านโปร่งแสงนะครับใสๆแบบนี้เลย มันก็เท่ดีแน่นอนแหละเหมาะสำหรับคนเล่นเกมแบบจริงๆ จังๆ อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง Keyboard ของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ Backlit Chiclet Keyboard ไฟด้านหลังเนี่ยสีเดียวเท่านั้นจะออกเป็นโทนเขียวๆหน่อยปรับแต่งไม่ได้นะครับอยากจะให้เป็นสีแดงสีน้ำเงิน ซึ่งไอ้ไฟตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยมีลูกเล่นมาให้ 3 รูปแบบนะครับก็คือไฟติดค้างไฟกระพริบแล้วก็ปิดท้ายด้วย breathing นะครับก็คือการปรับสว่างมืดสว่างมืดปรับได้นิดหน่อยก็ยังพอใจชื้นอยู่บ้าง ปุ่มกดของเขาเนี่ยเวลาเรากดลงไป อันนี้แกล้งให้แบบดัง ๆ เลยนะ แน่นอนแหละว่าโน้ตบุ๊กสมัยนี้เนี่ยมักจะใส่ Keyboard ที่เวลาเรากดอะไรก็แล้วแต่มันจะเงียบมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานตอนกลางคืน แต่ว่าอยู่ร่วมกับคนอื่นในห้องเดียวกัน เรามาดูกันในฝั่งของหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับ หน้าจอของ ASUS TUF Dash F15 รุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้ว เป็น resolution แบบ Full HD นะครับ อันนี้ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ ในสมัยนี้หลายๆคนคงคาดหวังอยากได้จอ 4K จอ 2K ก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่โน้ตบุ๊กของ ASUS เนี่ยมักจะให้มาโดยตลอด Panel เป็น IPS ในเรื่องของความสว่างจอทำได้ดีมากนะครับ ในเรื่องขององศามุมมองเนี่ยก็กว้างมากนะครับ นั่งล้อมกันหลายๆคน อันนี้พูดมาหลายคลิปแล้วมันทำได้ดีนะครับ แล้วก็ผิวของหน้าจอเนี่ยจะเป็นลักษณะผิวด้าน ซึ่งมันจะไม่สะท้อนแสงด้านหลัง ในกรณีที่ทำงานนอกบ้านนะครับ แล้วก็มีแสงส่องผ่านเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกลายตา ปิดท้ายด้วย refresh rate ครับ เรื่องนี้สำหรับคนทำงานไม่ค่อยเห็นภาพ แต่สำหรับคนเล่นเกมเนี่ยต้องดูเรื่องนี้เป็นสำคัญนั่นก็คือเขาให้มาเป็นสเปค 144 Hz ครับ เวลาคุณเล่นเกมที่มันรองรับ มันจะลื่นตามากๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณไปตั้งค่าในโปรแกรม Armoury นิดนึงก็คือ ไปปิดในส่วนของ auto การปรับค่า refresh rate เนี่ยให้มันเป็นแบบปิดไปเลยนะครับ เอาล่ะมันมีเรื่องนึงนะที่ต่อเนื่องมาจากหน้าจอ แต่ว่าความสำคัญตรงนี้แต่ละคนคิดเห็นไม่เหมือนกันครับ คือรุ่นนี้นั้นไม่มีกล้องเว็บแคมให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ซ่อนอยู่ตรง Keyboard ไม่มีกล้องด้านบนที่อยู่ตรงหน้าจอ bezel บางๆ ไม่มีครับ แต่ว่ายุคนี้เองเนี่ยมันเป็นยุคที่เราจะต้องกักตัวอยู่บ้าน work from home โอ้โห หลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็มีคำสั่งออกมาแล้วใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เรามีการประชุมกับหลาย ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เราจะต้องทำงานร่วมเนี่ยเราก็อาจจำเป็นจะต้องเปิดกล้องโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อาจจะส่งผลทำให้คุณไม่สามารถจะวิดีโอคอลสำหรับการประชุมนะครั้งนั้น ๆ ได้เลยนะครับ คุณจะต้องไปซื้อกล้องเว็บแคมเพิ่มตังค์อีกนิดนึงก็จัดไปเลยครับ ทาง ASUS เนี่ยเขาเคยมีกล้องเว็บแคมแถมมาในรุ่นก่อนๆที่เป็นรุ่นที่แพงกว่านี้นะครับ ซึ่งสเปคแม่งโคตรดีเลย เป็นระดับ Full HD แล้วก็frame rate 60 เฟรมอ่ะ จะเอามา stream เกมเนี่ยตัวนั้นน่ะแนะนำมาก แต่ว่าในเรื่องของราคาจัดจำหน่ายกับสถานที่จัดจำหน่าย อันนี้ผมไม่ชัวร์ครับ แค่อยากจะมาแนะนำไว้เฉยๆว่ากล้องของ ASUS ของเขาโคตรดี เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไป test ในส่วนต่างๆนะครับ ขอปิดท้ายในเรื่องของสเปคที่สำคัญมากๆ ในเรื่องของแรมที่เขาให้มา8 GB DDR4 กับ bus 3,200 นะครับ ซึ่งเราสามารถจะอัพสเปคสูงสุดอยู่ที่ 24 กิกได้ด้วยสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาจะแถมซอฟต์แวร์ Windows OS Home Edition มาให้ด้วย ใช้ฟรีไปเลยครับ ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าฟรีกี่ปีนะ มาถึงปุ๊บแกะกล่องนะครับ เปิดเครื่อง setup นิดหน่อยใช้เวลาไม่นานนะครับ เริ่มลงโปรแกรมจำเป็นทำได้เลยครับ และเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับสำหรับคะแนน benchmark กับโปรแกรมต่างๆ ซึ่งรุ่นนี้เองก็ต้องบอกว่าการ์ดจอเนี่ยตัวใหม่ CPU เนี่ยน่าสนใจกับราคาเพียงแค่นี้ ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับรุ่นใกล้เคียง คุณอาจจะต้องไปเทียบเอาเองนะครับ เราจะโชว์ให้ดูว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ธรรมดา เริ่มตั้งแต่ 3D Mark กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับการทดสอบ 3D Mark เนี่ยจะหนักไปในเรื่องของการประมวลผล GPU ก็จะมีการ test หลาย ๆ รูปแบบแหละ ผมก็ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางฝั่งนี้เท่าไหร่นะ ไปดูในส่วนของ Cinebench นะครับก็จะมีการใช้กราฟิกเนี่ย generate ขึ้นมานะครับความเร็วในการสร้างส่วนต่างๆเนี่ยมันก็เร็วได้ดีประมาณนึงสำหรับคะแนนที่ออกมาเทียบกับรุ่นใกล้เคียงก็มีกราฟอยู่ประมาณนี้นะครับไปต่อกันที่ CPU Z นะครับคะแนน Single Core CPU แล้วก็ Multi Core CPU ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบนี้ดูทันไม่ทันกด pause เอานะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ PC Mark นะครับจะมีการ test แบบโอ้โหโคตรเยอะคือแบบหลากหลายคะแนนมากๆเลยลองกด pause แล้วก็เอาไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่คุณกำลังสนใจดูนะครับปิดท้ายด้วยการ benchmark กับเกม Final Fantasy นะครับภาพลื่นไหลด้วยแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับในกรณีที่คุณเนี่ยไม่ได้ชาร์จแบตแล้วต้องการ test กับ Final Fantasy เนี่ย frame rate อาจจะมีร่วงนะครับแล้วก็อาจจะบ่อยด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณชาร์จไปด้วยแล้วก็ test ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ยภาพโคตรดีการทดสอบจากในส่วนของคะแนนต่างๆนะครับขึ้นไว้ประมาณนี้สำหรับการใช้งานจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกับโปรแกรม Premiere Pro แล้วก็ Photoshop ให้ดูต่อจากนี้ไปดูกันครับ กันไปในแต่ละรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวกันมาซึ่งมันก็น่าสนใจดีแต่ว่าก็คงจะมีคนไม่น้อยนะครับที่อยากจะได้ลำโพงหรือว่าหู ฟังที่สามารถฟังเพลงไม่จำเป็นจะต้องไปอุด ที่หูของเราแต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราใช้อุปกรณ์นั้นๆแล้วคนอื่นเนี่ยจะได้ยินเสียงที่เรากำลังฟังอยู่ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าไป แต่สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมจะทดสอบกับเกม Apex Legends และก็เกม Star Wars นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าณขณะที่เราเล่นเกมนี้แล้วปรับสุดค่า frame rate เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่และมันเสถียรมากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ
โปร Inside the ring. Fantastic.
L-Star here.
Reckon we should head here. Attention.
Reloading.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการนำ ASUS TUF Dash F15 เนี่ยนำมารีวิวคร่าวๆให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับเล่นเกมก็ได้หรือว่าทำงานก็ดีจะสายบันเทิงก็ตอบโจทย์ มีการจัดจำหน่ายผ่านตัวแทน ASUS การซื้อออนไลน์เนี่ย Shopee Lazada ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์ละกัน ในเรื่องของความถึกทนเนี่ยเขามีการรับรองจาก Military Grade ด้วยนะครับจะเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปทำงานในประเทศที่หนาวมากๆ ก็ใช้งานได้ ประเทศที่ร้อนมากๆไทยนี่ก็ร้อนมากๆอยู่แล้วนะครับก็ใช้งานได้ดีแหละครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงๆเนี่ยมันก็ทนทานใช้งานได้ไม่พังไม่ช็อตเผลอทำชนนู่นชนนี่เนี่ยก็ไม่ได้พังอย่างง่ายๆนะครับจะมี global warranty อยู่ที่ 2 ปีนะครับแล้วก็จะมี perfect warranty มาให้ด้วยนะครับในกรณีที่คุณทำหน้าจอแตก หรือว่าคุณทำน้ำอะไรก็แล้วแต่หกใส่นะครับในแป้น Keyboard แล้วมันอาจจะชงจะช็อตนะครับเป็นการรับประกันที่เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ นานาเนี่ยอยู่ที่ 1 ปี ให้มาอย่างครบถ้วนตามสไตล์ของ ASUS เลยสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่มีคำถามว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เองเนี่ยมันทำงานแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมมันตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณกำลังสงสัยหรือเปล่า ถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาตอบเพิ่มเติมเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเทคโนโลยีโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เสียงเหมือนปิดตู้เย็นเลยเมื่อกี้